มาจากโรงไฟฟ้าแต่ละ
มาเอื่อยมาอีกแล้วมาอีกแล้วไปไหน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  ไปไหนเอาพ่อจะตามถ่ายหมดเลย เออ เย่จะไปไหนเนี่ย ไปจับแม่แล้วไปจับแม่แล้ว
การใช้เงินของคณะกรรมการกองทุนก็ต้องมีการตรวจสอบด้วยค่ะ
เออ เออ ผมว่าไปไปไปแม่ไป
แต่ละแห่งเมื่อผลิตไฟฟ้าขึ้นมาได้นะคะคุณผู้ชมคะต้องมีการจ่ายเงินส่วนหนึ่ง
เอาแม่หอบแล้ว แม่หอบเลย ว้าย เออบายบายให้ให้กล้องแล้วบายบายกล้องแล้วบายบายกล้องแล้ว เนี่ยอุ้มก่อน แม่เหนื่อย บ๊ายบายบ๊ายบายให้กล้องแล้วบ๊ายบาย พูดอะไรมากหน่อยบ๊ายบาย น้องเอ้ยนะ น้องเอ้ยนะ บ๊ายบาย
เอาอีก
เอาอะไรอีก
เอาอะไร พ่อ พ่อมาเอาเด็กหน่อย ไม่มี
ชนจะมีส่วนร่วมในการดูแลอย่างไรได้บ้าง
ไปไหนไปทางไหน ไปทางไหน เอาไป
นับหนึ่งสองสามแล้วลูก
ให้แม่ฟัง
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด
ไหนนับเลขให้แม่ฟังก่อนแม่จะพาไปนับเลข ฟังยากเหรอ เพียงกับ ใช่ โย ไง อู ไอ โอ
ใช่โย่ ใช่ใช่
ไอ อู ไอ ไอ ไอ
อืม
คือเท่ากับว่าเงินตรงนี้เนี่ยเก็บมาเพื่อที่จะทำประโยชน์กับชุมชนประชาชนที่อยู่รอบๆโรงไฟฟ้านะคะ
จะเอา
ความจริงแล้ว ค่ะทุกอย่างที่โดดเด่นในแต่ละที่ของบ้างคะ